joe channel on tour ไทจงไทจงฮาวชี่ไทเย่
ขอบคุณในความต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีครับนี่ก็คือ
แฟนเพจแฟนเพจ
ครับครับของแท้ครับก็คือรุ่นแรกๆครับก็คือเมื่อเยือนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จมากมายอยากจะติดตามชมคลิปครับว่าที่มีช็อตเด็ดอย่างแน่ก็ขอบคุณมากมายครับก็สำหรับคลิปคลิปนี้ขอบคุณครับนี่ก็เสร็จ joe channel ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
joe channel ครับจัดเต็ม
ย่างเห็ดครับ 那个台湾叫什么？什么这个？什么菇？
香菇。
香菇，不是啦，香菇我知道啊。
对，一样可以讲香菇。
啊，
炒菇啊。
炒菇啊，这个是炒，
炒，
呃，这个菇，对啊。
种一样炒啊，一样香菇是用那个它会长
哎，长树上面
不一样。
ย่างเห็ดเครื่องสุดยอดครับมาตรฐานเมนู
就下没有？它有用用
ปลาช่อนปลาคอใหญ่เนาะเอาสุดยอด
你就放
你还那么多，吃不完了。
对啊，
好多多啊，没关系，
吃不完了，
没关系了，吃完就喵喵
咪咪
咪咪
咪咪吃
ปลากินปลา
บ่ได้นอน
กุ้งปลาช่อนครับ
โอ้เยี่ยงปลาช่อนสดๆเลยครับเนี่ย
ของแท้ครับมันก็ได้กินดีแท้มีตัวเดียวนะปลาช่อนเนี่ย <laughs> ปาดไปแล้วครับ
นี่อีกตัวนึง
ผมจะจะจะอ๋อต้องดู
ขมไหม
ผมอ่ะดีเนาะ
อ๋อ
对吧？
นี่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลหาปลาอยู่ครับ
เอาบ่อย用
นี่หนองน้ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมานะบอกว่าไม่กิน
อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรผักไปเรื่อย
แค่ละลง
ใช่ไหม
เลี้ยวมี
ผักไปเรื่อยนะกินกับตำบักหุ่ง
เลี้ยวมี
จะโจยี
啊，煮米了，煮米饭了，煮米饭了。
你是台湾人
吃饭了就二号叫饭食。
他有叫
饭食。
煮米饭啊。
没来，他就姨那边。
我要吃饱。
一样台湾吃，
吃看看好了。
台湾吃很多呢。
你接下来我叫你
เฮ็ดอันข้าวเหนียวแดงกันขายน้ำตลาดเนาะมันบ่
ของซื้อ
นี่ไหม
好，你名是什么？
不是台台湾
不一样，不一样，不一样，
肉粽啊，
对啊，一样，
肉粽，
不是一样那边，
嗯，
不一样，
对啊。
嗯，กูเลยทีเดียว
เห็นแต่ปลาดูติดอยู่
ครับ ติดอยู่ไหมซ็อกเกอร์
ปลาแล้วติดเป๊ะ那个是哪？
好好好，谢谢谢谢。这个我比较喜欢吃这个，不错，我们泰国的不错啊。
对啊，很辣呢。
辣，那我喜欢吃辣。
อ๋อ เราครับรสชาติมาตรฐาน
ปลามีแต่ปลาตัว
มีแต่ปลารอบหน้ารอบหลัง
น้องน้องนี่มันสิ พอได้กิน
มาหาปลาเลยเจ้าปลาครับ
ไม่มีแม่ครัวเว้ย แม่ครัวจะให้ใส่แดดไว้เลยนะ
แม่น
ตามจริงว่าจะโทรหาอยู่แต่เช้า
哎呦，你早也来哦，哦，是哦，
可以啊，很好啊，
好听的。
进入蓝牙。
พี่ดาวเมนู
ให้มันกันมา
เมนูเห็ดเฟื่อง
ที่ไม่ย่อยเราท่านท่านเป็นยังไง
เห็ดเฟื่อง ย่างเห็ดเฟื่อง
ใช่ เมื่อนั้น
กินกับ
ให้ไปออกไปเคี่ยมกับว่าเปลี่ยน
ซิม
สมาร์ทบ่มี
กับไอ้ตำบักหุ่ง
ความสามารถเป็นเขาค่อยเอาเป็นหัวหน้าในโรงงาน เป็นยังเบิดนะ
ทุกคน
แม่นบ่
มันบ่จำเป็นดอกที่ว่าสิมีหัวลงหัวหน้า
ตอนนี้กำลังประชุมกันครับประชุมแรงงานครับ
ว่าคือ คืออยากให้ในโรงงานน่ะอยากให้มีหัวหน้าคนใดผู้หนึ่งเขาแก่น่ะ
บรรยากาศครับ
แม่นบ่ล่ะวันนี้ไม่ยินยังนี่อยากเอาแท้ซากงเอาแท้ซากงเพราะว่า
ไม่อย่างเราบ่รู้จักความ
ซากงซากงนี่โจ้นาดี
จะกู้แล้วพี่
เป็น
กูยัง
บ่เป็นแต่ภาษาแม่นบ่ล่ะภาษาผู้ใดก็บ่ได้แม่นบ่เอาอีดี
你慢慢喝啦。
เอาเฉย
เอาไปไป
เหมือนที่ผมฝันไว้เลยพี่
ๆทำไม
ว่าจะเจอเจ๊กสองคนเคยไปเกาสงผมในฝันนะ
เออ
เหมือนว่าไปโรงงานเก่าปั่นจักรยานไปสองคน
เออ
นี่เนี่ยมันคือนิมิตที่เราจะได้มา
อ๋อ
นี่คือเรื่องจริงครับ
เมื่อคืนฝันเหรอ
เมื่อฝันก่อนนู่นอีกฝันนานแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ๋อ อันตรายเลยเอ๊ะตุ้ยมี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกนี่พูดสาวสางไม่ชัด
ใครว่า เอฟ ซี เหรอ
เออ
แล้วพี่พูดชัดไหมล่ะ
ผมจะหาว่าอะไร
ก็ลองพูดดู
ผมจบอะไรมาจะรู้ไหม
จบอะไรอ่ะ
เอกภาษาไทย
เอกภาษาไทยแล้วชอช้างพูดชัดไหมลองพูดดู
พูดว่า
ชอช้าง
ซอช้าง
แล้วชัดไหม
เอาพูดขนาดนี้ มึงฟังชัดๆเดี๋ยวมึงนั่งก่อน
ไม่ชัด
มึงฟังชัดๆซอช้าง
ไม่ถ้าเอาลำโพงเนี้ย ถ้าเอาลำโพงนี้ยิ่ง
ไม่ชัด
นะยิ่ง
ชัดไม่ชัด
ไม่ชัด ก็ให้ผู้ชมตัดสินดูว่าพูดชัดหรือไม่ชัด
เอาไปจะไปไหนอะ
ไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้ว
ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
เอาลำโพงไหมมันจะได้ดังขึ้น
ไปไหน
ไปแล้ว
เออคือ
มึงจะรีบไปไหนรอกูด้วย มึงจะรีบไปไหนรอกูด้วยครับผมจับมือเลยครับจับมือเลยอ่าครับขอบคุณมากมายครับสำหรับมุกเด็ดๆของ
joe channel
ครับของน้องออมสินด้วยครับ ก็ขอแสดงความเสียใจครับครอบครัวน้องออมสินด้วยครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะล้อเลียน แต่ว่าเราเอามาทำประกอบแค่ให้ให้
คนดูเขาเพลิดเพลิน
เพลิดเพลินในคลิปเฉยๆครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวน้องออมสินนะครับ คือเขาเสียชีวิตมาก็ประมาณเดือนสองเดือนแล้วมั้งเนาะ ครับ ครับผมขอบคุณมากมายครับ สวัสดีครับ
ฮะ โอ้ ตัวบ่ลงอยู่บ้านเนาะทายมาน่ะเฉิน
แต่คลิปเมียหนูน่ะ ในป่าอ้อยน่ะ
โอ้ยดีเด้ก็เรียนแบบเรานี่ล่ะเรียนชีพแบบ
ที่ไหนที่ไต้หวันเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ไต้หวันนะน่าจะมีแต่ว่า
เราน่ะแต่มัน เฮาเบิ่ง
มันน่าดูมาก
เฮาเบิ่งเฮาศึกษามันมันมัน
เอาข้าวไป
ผมกำลังทำปืนอยู่ตอนเนี้ย
เข้าใจ นะเฮาเฮาเข้าใจนะเฮาเฮาจะไปเฮ็ด
ประกอบไปแล้วประกอบช่วยช่างประกอบปืนครับ
เฮาจะไป
กำลังประกอบปืนอยู่
ตำรวจจับหรือเปล่ามันประกอบสามวัน
เปลี่ยนแปลงแบบใดว่า
เราทำเราทำรูมัน
มีอะไรนะ มีทั้งปืนผาแล้วก็หน้าไม้
เอาเอาข้าวเปลือกไปล่อไว้หน้ารู
ใช่
แล้วก็ไปส่องเอา
แต่ว่า ไม่น่ารูเลย วางไว้ตรงไหนก็ได้ที่ทางมันผ่าน
ก็ใจ
ทางเดิน
โอ้ยอันใส่เขาใส่ข้าวเปียกห้วยเขาเอิ้นข้าวเปียก
เออ
แต่มันน่าดูตรงที่ว่า
ห้วย
เวลากลางคืนนี้เราส่องไฟไปเนี่ย
เออ มันเจอตัวไง
เจอตัว
เออ
ถ้าตัวใหญ่จริงๆอ่ะมันไม่หนีมันยกมือใส่เลย
เออ เออ ยอมแพ้แต่เราไม่ยอมไงเรายิงไง
เออแต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย
โอ้บ่
เท่าแขนเนี่ยมันไม่อยู่
เออ
มันได้ยินเสียงมันก็ไปแล้ว
อันนั้นอันนั้นข้าวเปียกห้วยน่ะยังยังยังแพ้
แต่ตัวใหญ่เนี่ยมันไม่หนีนะ
ยังแพ้แอวเนี่ย
มันอย่างนี้เลย ยกสองขาสู้เลย
เห็นว่า เขาไปแอวหนูน่ะ
โอเคกินแล้วกินแล้วผมชิมแล้วอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บต้มปลาสุดยอด
แอวแอวหนูแม่
กินเลยกินเลยคุณนากินกันเลย
หลวง
ผมผมอิ่มแล้วผมขอบคุณหลายๆ
แอวหนูตรงเคยแอววะ จูบปากกันจี๊ดๆเนี่ย
เออ
ไอ้ลูก มันเป็นปืนนะครับลูกเหมน่ะที่เขาไอ้ซี่รถเขาน่ะ
อ่า
อืม
เราไม่แพ้เราเขาพันพันพันเขายิงตัวนึงเสียไป
ที่รถรถ
อ่ามัน
บัดนี้
แล้วก็ร้องเข้ามา
ร้อง
มันที่
เออ
หากัน
ห้องเนี่ย
เออ
มันจะมาหากันยิงเอาเลยครับเสียเอาเลยครับนะ
มาหากันเออ
เออ
ครับ
เพราะ อันนั้นยิงง่ายนะ
อะไรเนี่ย
เสียไปเสียไปยิงไป เออไว้ให้ปลาน้ำเลยเด้อ
ได้ครับได้ครับไม่ยากครับ
ว่าอันไล่
เอาไว้ให้หมดแหละครับครับ
โทรมาหาปลาเลย
ได้ได้ครับเมื่อได้สิมาคิดฮอดกะสิมาโทรมาบอก
ถ้า สิมากอ่ะ
เจ้าไปหาก็ได้ดิ
ไปจุดเย็นเฮือปีใหม่
ครับ ขอบคุณมากมายครับสำหรับมิตรภาพดีๆครับที่มีให้กันครับผมขอบคุณครับผม
ไม่ที่ว่ามีอีกรถคันหนึ่ง
มีมีครับอ่ะ thank you thank you thank you bye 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 โอเคครับอันนี้ก็เพื่อนที่ไต้หวันครับมาเจอกันที่นี่ครับ
เอาไป ไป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  ไปไปไป
Hello say hi say hi say hi bye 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 bye
บาย
โอเคครับอันนี้คนอินโดครับก็ทำงานอยู่โรงงานแถวๆนี้นะครับก็กำลังที่เดินทางกลับกับขอบคุณมากไหมเขาก็เขาจะเอากัน อันนี้คนนี้ไม่ต้องขอบคุณอะไรเลยเดี๋ยวไปจะไปคุยกันอยู่บ้านอีกจะเข้าอยู่
แดดฟ้าคือพ่อเนี่ย
โอเคก็ฝากขอบคุณครับขอบคุณครับเออขอบคุณมากมายครับผมครับมิตรภาพดีๆครับผมครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอเออสิเหลือประทับใจหลาย
สนุกครับ
สนุกอีกแล้ว
สนุกพร้อมเหนื่อยและเหนื่อย
เหนื่อยมากมายนะความสุขก็เยอะแยะ ก็เหมือนเดิมครับจบคลิปเรียบร้อยครับ joe Channel on Tour ที่ไทจงกับภาคใต้ครับก็ ความรู้สึกดีๆเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ การต้อนรับสุดยอดเหมือนเดิมแล้วก็ ฝากติดตามคลิปคลิปนี้นะเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็
สนุกครับสนุกสนานเฮฮาฮาเฮมากมาย
เยอะแยะครับ ความเฮฮามากมายครับฝากติดตามแน่นอนครับมีดีแน่นอนครับ Joe Channel ครับที่นี่เดียวครับไต้หวันครับผมสวัสดีครับ